สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชาคริตกับแอนเผยโมเมนต์หวานฉลองครบรอบแต่งงาน เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่นานๆจะมีโมเมนต์หวานแบบจัดเต็มสักทีสำหรับคู่ของชาคริตแย้มนามและภรรยาสาวแอนภัทธิรา ที่งานนี้ขอหนีน้องโพบุตรชายสุดที่รักมาเติมความหวานกันสองต่อสองย้อนหลังวันครบรอบแต่งงาน โดยทั้งคู่ได้ควงกันไปดินเนอร์พร้อมกับโพสต์โมเมนต์หวานๆลงโซเชียล โดยทางด้านแอนภัทธิราได้โพสต์ทั้งรูปและวิดีโอพร้อมกับระบุแคปชั่นว่านี่ผู้ชายมาครบรอบแต่งงานย้อนหลัง สี่ ปีแหละเนอ love love รักทุกวันและตลอดไปเนออร่อยจุงเอสไอชาคริตของอร่อยก็แย่งกันเป็นธรรมดา ส่วนชาคริตก็ได้มีการโพสต์วิดีโอและข้อความสั้นๆติดแฮชแท็กชื่อภรรยาว่า สี่ ปีแล้วเด้อส่วนใครได้เห็นโมเมนต์นี้ของชาคริตแอนก็ต่างบอกว่าน่ารัก และอดเขินแทนแอนไม่ได้จริงๆ สายตาชาคริตนั้นหวานมาก แบบนี้น้องโพต้องมีน้องแล้วท่ามกลางคอมเมนต์ร่วมอวยพรวันครบรอบแต่งงาน พร้อมทั้งแซวความหวานโดยเฉพาะสายตาสามีที่มองภรรยา เห็นแล้วเขินแทนกันเลยทีเดียว อาทิสายตาพ่อเขินอาอีอีสายตาพ่อแบบว่าอยากกินแม่มาก มีความสุขมากๆนะคะ เขินแทนเลยคู่นี้ทั้งหวานทั้งลุยกันมาตลอด แม่น้องโพสวยมากดูแล้วยิ้มตามเลยเป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ